สวัสดีครับทุกท่านครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุย วันนี้คลิปนี้พรรธน์พลลุยมาถึงที่อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นนะฮะหรือว่าขอนแก่นนั่นเองนะฮะวันนี้ผมยืนอยู่ที่ริมถนนเส้นจากชุมแพไปที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะถนนเส้นนี้ผ่านมาเห็นรถไถสองคันนะครับมี ยันมาสี่ห้าแล้วก็มีคูโบต้าสี่เจ็ด ตัวตัวตัวเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าสองคันนี้ราคาเท่าไหร่เผื่อมีคนตามหารถทั้งสองรุ่นนี้ทั้งสองคันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปชมกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับท่านผู้ชมจะได้ให้พรรธน์พลคนรากหญ้ามีกำลังใจเดินทางเสาะหาคลิปดีๆทางเลือกให้กับเกษตรกรทั่วประเทศนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดพร้อมกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะได้ไว้เดี๋ยวหมายเลขโทรศัพท์ผมจะวางไว้หน้าจอเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันครับไปเลย ครับมาดูครับทุกคน มาดูเจ้ายันมาก่อนเลยนะครับคันนี้สภาพดีนะครับทุกคน มาดูเจ้ายันมาก่อนเลยนะครับ อี เอฟ สี่สิบห้า สี่ห้าสาม ที ฮะยันมา ตัวนี้ ปีห้าสี่ครับ ปีห้าสี่ โอ้โหมันขึ้นยังไงนะถ้าเกิดไม่เหยียบไอ้นี้ออกว่ะ ดูชั่วโมงก่อน ปีห้าสี่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ชั่วโมง เนี่ย สามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ชั่วโมงฮะ ลองสตาร์ท ต้องเผาหัวก่อน เดี๋ยวผมไม่คล่องกันเดี๋ยวให้ลูกน้องป๋ามาดูดีกว่าแต่สามพันกว่านะครับสามพันเก้าชั่วโมง ตอนนี้รถคันนี้ปีห้าสี่นะครับทุกคนเดี๋ยวจะผมจะพาไปดูเบื้องต้นนะ คันนี้เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมจะเปิดให้ทีหลังนะ ราคานี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ทีหลังเรามาดู งานก่อนนะครับมีงานเก็บไหมงานเก็บนะครับเป็นงานเก็บ เก็บสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับรถปีห้าสี่ก็เป็นธรรมดานะก็ ตัวนู้นอะไรน้ำมันเลยย้อย มีน้ำมันย้อยป่ะ นอนนิดหน่อยตัวรถน้ำมันไฮดรอลิกรั่วนิดเดียวฮะทุกคน นี่เก็บสีให้เรียบร้อยครับแต่ถือว่ายังไม่ผุนะ ไม่ผุ ยางนี้ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับยางหน้ายางหลังก็ยางหลังนี่ก็ยางหน้านี่ก็จะประมาณที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวลองใช้สตาร์ทเครื่อง ชมเครื่องเมื่อกี้ผมลองสตาร์ทแล้วมันบ่ติด เผาหัวหน่อยป่ะ ต้องเผาหัว อ๋อนี่มีน้ำมันไฮดรอลิกซึมนิดเดียวฮะ แบต on ป่ะพี่ อืม คันนี้เปิดราคาเลยครับอยู่ที่สองแสนแปดหมื่นบาทมีอุปกรณ์สามชิ้นนะมีใบมีดด้านหน้านะครับทุกคน แล้วก็มี ผานหลังนะฮะผานหลัง ผานหลังนี้อาจจะไม่ใช่ตัวนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือคือคือแถมทั้งสามอย่างตัวนี้ป๋ากำลังให้ผมมองหาให้อยู่นะครับว่าผานอ่าผานหลังเนี่ยห้าใบได้ราคาเท่าไหร่เพราะว่าผานนี้จะไม่สวยนะบอกตรงๆว่าผานไม่สวย ผานนี้อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ให้นะครับถ้าซื้อคันนี้จะไม่ได้ให้คันนี้ผานตัวนี้นะครับ จะเปลี่ยนผานใหม่เรามีโรตารี่ด้วยครับมีโรตารี่อีกหนึ่งตัวนะฮะโรตารี่วางอยู่ตรงนู้นนะครับ มาดูข้างหลังนะเยิ้มเยิ้มนิดหน่อยครับธรรมดาฮะ อืมเยิ้มนิดหน่อย ยันมานะครับใครที่ ชอบยันมานะครับชอบความเร็วชอบ speed ดีนี่ยันมานี่เลยนะฮะทุกคน เห็นไหมเห็นไหม สองแสนแปดหมื่นครับ อย่ารอช้าครับที่ร้านเต็นท์โชคมั่งมีครับถนนสาย ถนนสายเส้นขอนแก่น ไป ชุมแพนะครับอยู่ที่อำเภอบ้านฝางนะครับร้านนี้อยู่ที่อำเภอบ้านฝางถ้าใครที่วิ่งอยู่ถนนเส้นขอนแก่นไปชุมแพก็ซ้ายมือก็คงจะเห็นนะออกจากบ้านฝางมานิดนึงนะครับออกจากบ้านฝางมานิดนึงก็จะเห็นร้านอยู่ทางซ้ายมือก็ขายรถ มือสองทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นรถปิกอัพก็ดีรถเก๋งก็ดีนะหรือว่าเป็นรถหกล้อนะรถไถฮะอะไรที่เข้ามาได้นะป๋าจัดหมดนะป๋าบอกว่า อะไรที่เป็นเงินนะป๋าบอกว่าป๋าจัดหมดนะป๋ายังบอกให้ผมว่านู่นไปดูต้นกัญชาให้หน่อยไปรีวิวต้นกัญชาให้หน่อยเดี๋ยวแกแกพูดถูกอกถูกใจ จะ <laughs> ให้พลไปรีวิวต้นกัญชาให้ป๋าป๋าแหมไม่ธรรมดาเลยป๋าอายุแปดสิบสองแล้วแต่ป๋ายังแข็งแรงอยู่เลยเอ้ามาดูรถไถกันต่อครับทุกคน อืมนะเดี๋ยว ให้ลูกน้องป๋าไปเอาแบตมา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 เอ่อเชื่อมใหม่ก่อนนะครับ นี่ยันมานะครับทุกคน ปีห้าสี่นะคันนี้ บอกก่อนนะครับว่าไม่มีเล่มนะแต่ว่ามีใบซื้อขายนะครับ ไม่มีเล่มแต่มีใบซื้อขายรับรองว่าไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะฮะถ้าผิดกฎหมายก็คงไม่มีใครมาวางขายข้างทางแบบโจงโจงขึ้นแบบนี้แหละหรอกนะครับทุกคนรับรองได้เลยอ่ะโอเคถ้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ของป๋านะฮะป๋าวิชานะก็คือศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ สาม แปดนะครับหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับหมายเลขนี่เลยฮะนี่เห็นไหมนี่หมายเลขโทรศัพท์นะครับทุกคนนี่ อันนี้สี่อ่าคันนี้สองแสนแปดนะครับแล้วจะมาดูคันนี้ครับพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับรีวิวสองคันคลิปเดียววันนี้เจ้าสี่เจ็ดศูนย์แปดนะฮะเจ้าตัวนี้มีเล่มพร้อมเล่มพร้อมทะเบียนพร้อมนะฮะเล่มพร้อมทะเบียนพร้อมมีอุปกรณ์สามชิ้น ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาท มาดูยางหน้านี่ก็หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนยางหลังนี่ก็ห้าสิบ ห้าสิบนะธรรมดา เก็บงานนิดหน่อยนะครับ เก็บงานนิดหน่อย ผ่านหลังนี่โอเคน่าจะเป็นผ่าน C นะครับตัวนี้ น่าจะเป็น ซี เอ็ม ที เนี่ยใครที่มองหารุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ มีคนกำลังมองหาอยู่บางคนถูกอกถูกใจนะครับ สี่พันห้าร้อย ชั่วโมงนะอ่ะสตาร์ทติดแล้วเอามาลองดูคันนี้ต่อ ฟังเสียงเครื่องก่อน มาฟังเสียงเครื่องนี่แบตไม่ดีฮะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเครื่องไม่ดีนะแบตไม่ดี นี่เครื่องนิ่มแล้ว เงียบกริบเลย อืม เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมจะเปิดดูเอ่อไอ้ตัวนี้ให้ดู ว่าน้ำมันเครื่องมันพุ่งไหม แหมมาดูคันนี้ฮะ มาดูคันนี้เรียกว่าเครื่องนิ่มเลยฮะ เครื่องนิ่มเลยเดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องก่อน ไหนน้ำมันเครื่องอยู่ฝั่งไหนคูโบต้าไหนน้ำมันเครื่องอยู่ฝั่งไหนพี่ ฟังคุณบอกหรือฟังพี่ มันคือพวกเครื่องกัน เดี๋ยวไปดูน้ำมันเครื่องวัดดู ว่าเครื่องมันเป็นอย่างไร เห็นปะ อันนี้ปะเออแม่นแม่นแม่นดึงออกปะ เออ โอเค